มันใช่ปะวะเนี่ย มันถูกต้องใช่ไหมสาวจีนเนี่ย
นี่เลยค่ะ เรามาเช่าชุดที่ร้านนี้นะคะ ทุกคนเมืองที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือ สิบสอง ปันนา ก็คือเดินมาเจอร้านแรกเลยแล้วเราก็แบบเอาเลยนะคะ และคือเราเนี่ยก็แบบว่าต้องเปิด translate นะคะ ในการคุยกับเขามันก็จะแบบลำบากนิดนึงค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ เราก็คุยกันพอได้นะ จนเขาเนี่ยเอารูปคอลเลกชันมาให้เราค่ะ ก็จะมีรูปชุดการแต่งหน้าใดๆมาให้เราดูนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากได้แบบไหน พอดูเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกชุดข้างในค่ะ ซึ่งข้างในอ่ะเขามีชุดแบบคือมันเวอร์มากคือมันแบบมีเยอะมากๆ มีหลายชนเผ่ามากๆข้างในนะ ขนาดนางเงือกก็มีนะคะทุกคน แต่เราอ่ะดันไปสะดุดกับชุดนี้ค่ะทุกคนก็คือชุดของชาวม้งเขาก็เลยเอารูปมาให้เราดูแล้วคือแบบมันสวยมากคือเป็นชุดชาวม้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นที่แบบแต่งหน้าแต่งตัวได้สวยขนาดนี้แล้วมันดูสมัยใหม่มากๆนะเราก็เลยเอาอันนี้ค่ะ แต่ว่าราคาก็คือ แปดร้อยเก้าสิบเก้าหยวนตีเป็นเงินไทย สี่พันสามร้อย บาทอะแต่ไหนๆก็คือต้องไปให้สุดเนาะไหนๆเราก็เลือกมาแล้วใช่ปะซึ่งราคาแต่ละชุดเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนอยู่ที่ว่าเราเลือกแบบไหนเลยว่าราคานี้เนี่ยก็คือจะรวมชุดแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็ตากล้องแล้วนะ พอเริ่มแต่งหน้าค่ะ เขาก็จะเริ่มลงครีมบำรุงคอนซีลเลอร์ให้ก็รองพื้นซึ่งแน่นอนค่ะ ขาวจั๊วะคือมันแบบว่าสีเดียวกันทั้งร้านนะทุกคนคือมันขาวมากคือถ้าเทียบกับแขนนะคือแบบคนละเฉดสีไปแล้วอะแต่พอเริ่มแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะสไตล์แบบพี่โต่วอินสาวจีนเวอร์เทคนิคใดๆเนี่ยก็คือขั้นสุดมากนะคะ คือเหมือนแบบเปลี่ยนจากผีให้เป็นคนทุกอย่างคือปั้นใหม่ไม่มีอะไรคือของจริงเลย ก็นี่ค่ะคือความสวยของฉันหลังจากที่เสร็จแล้วนะตะลึงปะแล้วพอเขามาจัดชุดใดๆเสร็จเนี่ยก็จะมีช่างภาพนะคะ พาเราไปถ่ายรูปนะคะ อันเนี้ยเราว่าคุ้มนะคือแบบช่างภาพเนี่ยสอนเราโพสท่าหามุมให้เราแล้วก็แบบตัดไฟให้เราคือจบเลย ซึ่งราคาที่จ่ายไปเราว่าก็แอบแพงนะแต่มันคุ้มค่าไงเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีรูป retouch ให้ด้วยอีกคือสวยเลยเอาไปโพสต์ลง ไอ จี ได้เลย